นี่อ่ะปีลองดูมุม แล้วฝากเฮียวาง ได้ไหม
สวัสดีครับไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
พี่โอขับรถดีๆนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ ได้แล้วได้แล้ว ได้เป็นของรางวัลอะไรนะเองของเฮียหมีอะ
อ๋อได้ของเฮียหมีด้วยแล้วก็ได้ถ้วยด้วย แพ้ได้แก้วอ้าวนี่นี่นี่
มีแก้วด้วยเหรอ มีมีแก้วแล้วก็มีถ้วยอ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นแก๊ปปิ้งเอาถ้วย ถ้วยถ้วยเล็กๆประมาณเนี้ยเห็นอยู่ โอ้ดีขอบคุณครับ
เอาไปกินข้างหน้าได้เลย
ดีว่ะดีว่ะดีว่ะ
ได้ถ้วยกับได้แก้ว
โอเคไหม
ใช่ โอเคครับก็ มา
พี่เบสต้องถ่ายไหม ไม่แล้วไลฟ์สดอยู่ทางนี้
โอเคครับ พี่แหม่มทำการเปิดโชว์เลยนะครับว่าของข้างในเป็นอะไร พี่นันได้ของจากพี่แหม่มไปครับ
พี่แหม่มได้พี่นัน
พี่แหม่มได้ของจากพี่นันไป เฮ้ย พี่นันชื่อจริง พี่นัน
เห็นไหมว่าแล้วนะ
โอ้โห <laughs> พี่แหม่มได้เข้าครัวแล้วครับวันนี้
นอหนูนอหนู นอหนู
ผลต่อไปครับพี่นันจะจับได้ใคร
พี่นันกด กดค่ะ เห็นไหมกล้องเห็นนะ
ลองเห็นอยู่มาใกล้ๆคนที่ได้ต่อไป ก๊อฟครับอ่าก๊อฟ
ก๊อฟ
ไปเชิญก๊อฟมา
มา
ไม่เองต้องแกะเลย แกะให้พี่นันดู
มันไม่ได้หาอะไร
มา ไม่เป็นไร อยู่ไหน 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 อยู่ไหนเอา
ของก๊อฟคืออันไหนฮะ
หยิบมาเลยหยิบมามอบให้พี่นัน
มันต้องแกะโชว์ครับจะได้ประจานครับ <laughs> ไม่ผิด โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อฟไม่เดี๋ยวก๊อฟต้องจับต่อ
เดี๋ยวก็ต้องจับต่อ ก็ต้องจับต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจับต่อด้วย
กติกาคือต้องแกะจ้ะ
แกะให้เขินเลย
แกะต่อหน้าเลย
วางไว้ก็ได้วางไว้ เออวางตรงนี้แหละ
เรียกคนต่อไปเลย
เราไลฟ์สดด้วยนะ
โอ้โห ได้พัดลม เกี่ยวอะไรกับก๊อฟครับเนี่ย <laughs>
เอ๊ะมันพัดลมตรงไหนวะ
โอ้ ไฮโซเวอร์วังจริงๆครับ
ก๊อฟ มาก๊อฟมากดต่อ
ก๊อฟ
เดี๋ยว
มากดต่อครับว่าก๊อฟจะได้ใคร
เฮ้ยผ่านลูกน้ำไป
ไอ้พี่แหม่มไม่พี่แหม่ม
แป๊ก ได้ของแป๊กไปเลยค่ะ
<laughs> โอเค
ของแป๊กจ้า นี่นะคะได้ของแป๊ก
อันนี้มัน
ใช่ของแป๊กแกะเลยจ้า แป๊ก
ตัวปอปลา
แป๊กปอปลาค่ะ ปอปลานะคะปอปลา ดีมากมาเปิดต่อหน้าไลฟ์สด
ตัวได้ของกันเอง
อยากได้กระดาษห่อจังเลย
โอ้โห แกะเละมาก
ฉีกไปเลยแป๊กปอปลาคุณจะได้อะไรไป
แล้วเจ้าของยังหัวเราะเราตลก
เออช่วยอธิบายของที่ห่อมาด้วยค่ะ
ไม่ตลกเลย มันคือปอปลากับลอลอลิง
ปอปลากับเราแล้วของ
คิดว่าเป็นอะไร
ของใช้ไหมคะ
ปอ เขาใช้ครับของใช้
ของใช้ใช้ได้ดีไหมคะ
ใช้ได้ทุกที่ฮะใช้ที่ตอนนี้ก็ได้
ใช้ตอนนี้ก็ได้คืออะไรคะ
โอ้โหอะไรเยอะแยะเนี่ย
โอ้โหคืออะไรคะ
<laughs>
ได้ปลั๊กค่ะปอปลาคือแปลกปลั๊กเป็นปลั๊ก
ของแป๊กก็คือต้องได้ปลั๊กไปนะครับ โอเคจับต่อ
แป๊กกดต่อเดี๋ยวลบออกก่อน
จะได้ของใครครับ
ไม่ต้องลูกน้ำนะ
ถ้าได้บ้านเดียวกันนะเฮ้ย พี่
พี่ฝน พี่ฝนอยู่ข้างในบ้านเลยพี่ฝนพี่ฝน พี่ฝนมามอบของขวัญด้วยค่ะพี่ฝน
พี่ฝนครับผมได้ของพี่ครับ กำลังกำลังใช้ลูกคออยู่พี่ กำลังร้องอยู่
เออเห็นไหมคะเขากำลังร้องเพลงอยู่ โอ้โห <laughs> กลับไปแล้ว
เอาไม้ไปคืนเอาไม้ไปคืน
กติกาคือเราต้องเปิดประจานนะคะ ของพี่ฝนของพี่ฝนแป๊กได้ของพี่ฝน แกะจ้าแกะจ้า
แกะเลย
แกะจ้า
ญาตนะครับ
แกะโชว์จ้า
ได้กระดาษไหม
พี่ฝน
เฮ้ยพี่ฝนขอ
พี่ฝน ฝอ คือ
ฝักบัว
ฝัก เอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อยได้ฝักบัว
ได้ไง
พี่ฝนกดต่อ
โอ้ยเลิศขอบคุณนะครับ
โอเค
เจ๋งอ่ะ
ถัดไป
ไลฟ์สดอยู่
พี่ฝนจะได้ของ วง เรียกวงกลมมาหน่อยวงกลม
พี่ฝนได้ของวงครับ
พี่ฝนได้ของวงกลม
วงกลมอยู่ไหน
หามากแน่ๆเลยของน้องวงอ่ะ น้องวงเป็นอะไรอ่ะ
พี่ฝนได้พี่ฝนได้
โอ้ไม่ขำ
ไลฟ์สดด้วย
พี่ฝนได้นี่เดี๋ยวก็ให้ฝนอยู่นี่ เดี๋ยวต้องเปิดโชว์ครับเดี๋ยวรอพี่ฝนมาแล้วก็วงหาของวงก่อน
ของตัวเองจ้าของตัวเองอยู่ไหนจ้า วางไว้ก่อน
ดูดีนะเนี่ย
นี่ไงของวงไปได้
พี่ฝนค่ะ
พี่ฝนมาแล้วพี่ฝนเอาเอากล้องมา
พี่ฝนมารับมอบจ้า
วงต้องแกะของตัวเองให้พี่ฝน
ได้ใช้เลยแหละอันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากพอเองแล้วถ่ายรูปกันสิ
เฮ้ยปีถ่ายปีถ่ายให้
ไม่นะเนาะอ๋อพี่ฝนให้
ไอปีถ่าย แล้วก็ต้องแกะเลยนะจ๊ะ
หนึ่งสอง โอเค
เออเอ้ย
แกะเลยแกะเลย
ไลฟ์สดอยู่
ปีวางป๊อปป๊อปคอร์นครบแล้วเนาะ วางหมดแล้ว
ท่านผู้ชมดูไว้นะครับ
เมื่อไหร่จะถึงเอเชีย
วอวงครับวอแหวนครับจะได้อะไร
เขาต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
ไม่ธรรมดาแล้วเราเนี่ย
<laughs> อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮิตาชิ ฮาเฟเล่
รอแหวนครับ
อะไรอ่ะ
วอแหวนวอแหวน
วิทยุ เหรอ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรวะไม่ได้อยู่
เฮ้ยวิทยุ โอ้ เฮ้ยเท่มาก
ไอ้ฟัง เอฟ เอ็ม ข่าวโบราณนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยมัน
แล้วก็เดินไป
มันฟังได้ใช่ไหม
ถ่ายให้พี่ฝนหน่อยถ่ายให้พี่ฝนนี่อันนี้
โอ้โคตรเท่ เท่หนึ่งสอง โอเค
น้องวงมาจับต่อ
วงจับต่อครับ
ไม่ได้ของใครวะไหนมัน
เอากล่องให้พี่ฝนไหม
พี่ฝนเนี่ยครับ
ไปกล่องไปด้วย
ได้วิทยุแล้วไปร้องเพลงต่อค่ะ
ดึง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 
พี่กิ๊ก
โอ้โห โอ้โห ได้กันใกล้กันเหลือเกิน
ไม่ใช่วงได้ของพี่คิดไม่ใช่พี่คิดได้ของวง
ครบเลยครบเลย
โอ้บิ๊ก
ผมได้ของพี่
โอ้ อ่าต้องแกะโชว์ด้วยครับอยากรู้ว่าคอควายคืออะไร
ไม่มีจ้ะ
มือถือ ต้องขอยืมกล้องถ่ายรูป
เฮ้ยคอควายคืออะไร
เออของควายคืออะไรคะ
คิดดีไม่ได้เลย โอ้ยลูกฟุตบอลด้วยโอ้ยน่ารักมาก
พี่คิดกดต่อ
พี่คิดแรกต่อ พี่คิดได้ของใคร
รอเลยอยากเขาเล่นอยู่อะ
บุ้ง พี่
บุ้งบุ้ง
พี่บุ้งอ่า พี่บุ้งตีแบตเหรอ
ตีอยู่ต้องเรียกมาใครตีอยู่เราต้องเรียกมา ตีแบตก็ต้องเรียกค่ะ
ไอ้ทรายรอหลับแล้วมันไอ้ทราย
ใครตีแบตอยู่ พี่เอาเบียร์จากตรงไหน
ในลัง ระหว่างรอครับรอพี่บุ้งครับมาดู สถานการณ์รอบนอกกันก่อนนะครับ สนุกสนานเฮฮากันจริงๆครับ โอ้โห โอ้โหจอทีวียักษ์ครับสำหรับ คาราโอเกะในคืนนี้ ที่คิดได้ของพี่บุ้ง บอใบไม้คือใบก้อน โอ้โห โอ้ โอ้โอ้เฮ้ยกันยุงที่บ้านอย่างดี ใช่ดีมากดีมาก สุดยอดครับผมอ่าเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอน้ำมาแป๊บนึงน้ำไปหยิบเบียร์อยู่ เดี๋ยวพี่บุ้งจับต่อครับมันจะได้ของใคร บ้านเดียวกันสละสิทธิ์ มอบแล้ว พี่บุ้งจับต่อ
พี่เตยพี่เตยพี่เตย ลูกลูก
โอ้ยพี่บุ้งได้ใช้แน่ๆเลย <laughs> พี่บุ้งได้ใช้แน่ๆเลย
แม่
อ่า
ของลูกน้ำตาแกะ
รอลิงครับรอลิง
ลูกน้ำตา
รอลิงครับ
ได้ลูกน้ำทีเดียวไม่ได้
เอาแล้วครับ ห่ออย่างดีครับ ข้างในจะมีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่โมต้องดูกล่องเลย
<laughs> ปุ๋ยกล่องระดับชาแนลครับ เปิดมาเป็น
แต่ข้างในไม่ชาแนล เฮ้ย อะไรวะ
ลูกกิ้งครับ ลูกกิ้งจากแอมเวย์ครับ
ลูกกิ้งจ้า
โอ้โห
เฮ้ยทานได้เหรอ
ทา ทาโชว์เลยโอ้ย
อ่าลูกน้ำต่อลูกน้ำต่อ
อ่าลูกน้ำต่อลูกน้ำจะได้ของใคร
โอ้ยพี่เตยมาพี่เตยมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยไปยัง
เตยมา ใครวะ
ป๋องกอคือน้องอ๋อน้องกอโอ้ซื้อมาสดๆเมื่อเย็นนี้เลยนะ
น้องกอ เอาแล้วบอกให้กอเอากางเกงในมา
เออบอกให้กอเอากางเกงในมา อุตส่าห์แนะนำน้องเขาเราได้เอง
กอเอากางเกงในมาจริงไหม
ไม่ใช่เอากางเกงในไม่ใช่กางเกงในพี่โต้งนะ โอ้
ขอบคุณค่ะขออนุญาตประจานนะคะ
ข้างในกอไก่คืออะไร
ไปไหน
ไปไหนไปไหนมาดิ
ไปไหน
ไม่อะให้ให้พี่โต้งมาเป็นสักขีพยาน ยังไม่ทันอะไรก็ขำแล้วครับ เออ มานี่มานี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกอไก่
กระทะ
โอ้ย เมื่อไหร่พี่น้ำจะผอมเนี่ย
น้องกอกดต่อ
โอ้ยสีชมพูด้วย เรามีที่ย่างลูกชิ้นแล้ว น้องกอได้ของ ฮึบ
พี่อาร์ม
อาร์มครับ อาร์มโค้ชอาร์มโค้ชอาร์ม วันนี้มากับไมค์คู่ใจครับ
ทำไมของน้องเอเจไม่ออกสักที
เออ
อะไรคะ
เน่มอบให้น้องกอ
กอได้
อันไหนของอาร์ม
โอ้
โอ้โหอาร์ม โอ้ย โอ้โห
แล้วน้องน้องกอทำซักรีดอยู่ด้วยนะ
น้องน้องจะ โอ้โหเป๊ะ
โอ้
โอ้
อามกดต่ออามกดต่อ
แต่อาร์มต่อครับสุดยอดครับโอ้โห คงหนีจากการทำร้านซักรีดไม่ได้แล้วตอนนี้
อามได้ของใคร
อาร์มจะได้ของใครมาไกลครับของพี่ก้อง
พี่ก้อง
พี่ก้อง
กางเกงในแน่เลยพี่ก้อง
พี่ก้อง พี่ก้องตีอยู่
กางเกงใน
กอไก่ครับจะเป็นอะไรฮะ ประเด็นคือไซส์อันไหนเนี่ยถ้ากางเกงในอ่ะ เออใครจะใส่ได้เนี่ย
ต้องพาดบ่าเลยนะ
<laughs> โดนเรียกลงแล้วครับ ขึ้นงานครับขึ้นงาน
อ้าวไม่ของพี่ก้องจ้า
พี่กองครับใช่ที่พี่ถ่ายรูปมาหรือเปล่าครับ
แกะประจานค่ะ
แก่ประจานกอไก่ครับ
อยู่ไหนคะ
นี่ ดูซิว่า
แกะเลยค่ะแกะเลยค่ะ
ของจาก
แกะต่อหน้าไลฟ์สดเลย
ของจากเจ้าของร้านทองครับ ดูซิว่าร้านทองเขาจะให้อะไร
เป็นถึงระดับร้านทองเจ้าของร้านทองคุณจะมาแกะกะโหลกกะลาไม่ได้นะคะ
เออ
มา
ให้กล้องวงจรปิดหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวไว้ตรงน้ำก็ได้
กล้องจะให้กล้องเลยเหรอ เฮ้ย
หรือว่าเกงใน
เอา เฮ้ยนึกว่าเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย แม่มุ้ยกินแซ่บไม่ใช่
ไม่ใช่
หรือว่าไก่วะ
โอ๊
แคบหมู
ย เดี๋ยวมันกล้องไหน
มันกอไก่แล้ว
โอ๊ย
อันนี้กากหมูเหรอ ขอบคุณครับกับแก้มชั้นดี กับแก้มชั้นดีได้มาแล้ว อีกกองจับต่อครับจะได้ของใคร
เฮียหมี
โอ้โห ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราวันนี้
ค่ะ
เฮียมีตีอยู่หรือเปล่า
เฮียหมีน่าจะอันเล็ก
เออ เฮ้ยโค้ชแฮกเลอร์มา <laughs> ทุกคนลุ้นมากเลย เฮียหมีไม่ใช่ ไม่ใช่เฮียหลีนะ อ๋อ <laughs>
เปิดวายยังเราอ่ะ เออเนี่ยรอยเท้า
รออยู่เนี่ยรออยู่เนี่ย มีเครื่องเปิดนะ
มีฉันเอามา
อ๋อ
ไม่มีอันไหน
ของเฮียไหนฮะ
เปล่าของ
เฮียบอก
เฮียหมีนี่ของหยิกหยิกไหม
สีไหน
หมอ โอ้โห
โอ้
นี่ค่ะได้หมอค่ะ ขยะจ้า
พี่ก้องก็จะถ่าย